ไอโอ ลีโอ อันนี้มันทำง่ายมากเลยทุกคนใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างเสร็จเลย นี่ไปเหมาเซเว่นมาเขาไม่ได้จ่ายนี่ นี่ได้ชื่อเราพอดีเลย A I M อิม ขั้นตอนแรกเราจะแยกส่วนของแครกเกอร์กับครีมออกจากกันก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทุบโอรีโอนะคะ เสร็จแล้วเติมนม ค่อยๆเติมนะคะ เดี๋ยวน้องจะเหลวเกินไป เนี่ย เติมเองเหลวเองอย่างแก้วเลยครับผม แจม อืมอ่ะเครื่องปั่นเจ๊งบงไปอีกหนึ่ง มา เรามันนักแก้ปัญหาชั้นเลิศอยู่แล้ว สำเร็จ ปั้นได้แบบนี้ใช้ได้เลย เอาน้องลงถุงแล้วรีดให้แบน เป็นไงที่รีดเฟี้ยวเงาะ เสร็จแล้วมาทำตัวครีม ใส่นมเหมือนเดิม ทุกคนค่ะ วันนี้คือวันแห่งความปัง ปีหน้าจ้ะ เครื่องปั่นก็ปังเทนมก็ปังไม่พอโรลขนมยังปังเลยค่ะ ที่เห็นสีครีมมันกลายเป็นช็อกโกแลต เพราะว่าตอนแรกเราทำสีขาว เสร็จแล้วมันพังค่ะทุกคน เราโรลผิดแล้วแบบใส่ในตู้เย็นออกมาปุ๊บ แกะไม่ออกจ้ะ ก็เลยได้มานั่งโรลใหม่เสร็จแล้วได้ออกมาแบบนี้ ภูมิใจนะ